ตอนนี้เราต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ได้หลายที่สุดเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะครึ่งประเทศแล้วที่เราฉีดได้แล้วก็วางแผนฉีดเข็มที่สองต่อเลย
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์นึงได้ครับที่เราฉีดไป
สองเปอร์เซ็นต์จังได๋คือจังสั่งไปโดนล่ะ
นี่เอ่อนี่คือรายงานครับรายงานคนฉีด
ไสเดี๋ยวนี้ฮะห่วย
อันที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือคนลงทะเบียนนะครับแต่ว่ายังบ่ได้ฉีดคนฉีดแค่ สองเปอร์เซ็นต์
แล้วมันค่าอีหยังเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เรากำลังรอวัคซีนครับ
คือสิโดนแท้
ปี หกห้า กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบครับ ตอนนี้งบของเราพอสามารถซื้อได้พวกยาบำรุงแล้วก็พวกยาสร้างตาแมวเป่าครับ
ซื้อมาหาสิแตกหยังยาบันดงอะ
ยาบำรุงอันซื้อมาให้นายกครับ ส่วนยาสร้างซื้อมาให้รองนายกป้อมครับ เห็นว่าเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
มันสิปวดแข้งปวดขาแนวใดนี่งานการก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนี่แล้วมากินข้าวบ่แซ่บแนวใดอ้วนคือจังกบชามนี่ปานหยังว่ากินข้าวบ่แซ่บอยู่
ก็งบสาธารณสุขตอนนี้เฮาถูกตัดเด้อครับเฮาซื้อหยังบ่ได้เลยนอกจากยาบำรุงกับยาสร้างนี่ล่ะวัคซีนก็จัดส่งล่าช้าครับ
โอ้ยปลัดสีข่อยมอบหมายให้เจ้านะไปถามนะมึงดูวัคซีนมันส่งทางเครื่องบินหรือมันใส่รถหิ้วแกมามันคือมาซาตายแม่มันแท้
ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
แล้วก็ถามเรานำระหว่างเรากับวัคซีนอันใดสิออกก่อนกัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวสีจัดการให้
มันสิพัฒนาจาก สี่จุดศูนย์ ไป หนึ่งจุดสอง ซั่นบ่บริหารประเทศได้นี่สุคิดว่าสุเข้าค่ายลูกเสืออยู่ซั่นบ่